สวัสดีครับอยู่กับแฮ็คครัวเถื่อนบึงนครอีกเช่นเดิมนะครับ สวัสดี แฟนคลับ ของหนุ่มจอห์นเดียร์ด้วยนะครับ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานครับพี่น้อง ได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนผานใหม่ครับแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับอยู่กับหนุ่มจอห์นเดียร์นะครับ ทีมงานเสี่ยแบงค์นะครับสอสายศ หนุ่มจอห์นเดียร์ 5045D ครับ45แรงม้าไม่มีเทอร์โบครับคันนี้ ไม่ได้เจอกันนานครับ ยังเหมือนเดิมครับ แรงๆหน่อยลูกพี่ โอ้ผานก็จะหมดแล้วนะครับ สั่งมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ สั่งมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน ระดับเสี่ยแบงค์นะครับ จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ระวังไฟไหม้เลยลูกพี่ โอ้ยังแรงเหมือนเดิมครับ โอ้ดินสวยมากเลยครับพี่น้อง บรรยากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้แต่ก็คึกคืนนะครับเพราะว่า มีออกหลายคันเลยครับวันนี้ แทบจะรอบทิศทางเลยครับฝั่งนู้นจะเป็นคูโบต้างวงช้างนะครับฝั่งนู้น โชคดีนะครับที่ฝนตกวันนั้นครับ ไม่งั้นไถไม่ได้นะครับเพราะว่า แข็งมากครับดินแถวนี้ แกะมาประมาณ 7-8 ปีแล้วครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับถ้าไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาแรงๆหน่อยลูกพี่ อยาก นอนท้อง โอ้สรังสรังสรังโอ้เร็ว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 ปาติกด้วยนะ โอ้ยเจอรังแตนครับพี่น้อง เกือบงานเข้าครับ
อันตรายอันตราย
อันตรายอันตรายครับอันตราย คนถ่ายก็อันตรายด้วยครับ นี่ครับ เพียบเลยครับพี่น้อง โอ้เจอเลย อันตรายครับทุกวันนี้อยู่ ใกล้ไม่ได้ครับต้นจะบกเลยครับ รังแตนเพียบเลยครับพี่น้อง อ่ะลุยต่อครับ โอ้ระวังเด้อลูกพี่ระวังเด้ออย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง โอ้เพียบเลยครับพี่น้อง โอ้จะนะครับ นู่นน้องน้องหนูนี่ อันตรายครับอันตรายครับอย่าเสี่ยงครับพี่น้อง โอ้ยับนะยับนะ ครับก็ฝากติดตามช่องวัยรุ่นทุนธนาคารด้วยนะครับ เป็นช่องของเสี่ยบอยนะครับ เป็น พี่ชายของเสี่ยแบงค์นะครับ ฝากเข้าไปกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับผม